มีได้มากน้องเดียวเออว่าเราก็ลกลกกันมั่งเดียวก็ว่าบดมั่งลกกันมั่งอะไรประมาณนั้นวะ เออ แรงพนันเป็นกูไม่ได้พูดได้ยินวันนี้ อันดื้อเห็นในกูมาจริงแกกูตื้อวัดเรามาอยู่วัดเราอยู่ด้วยความมีความสุขเราอยู่ด้วยกันพึงประกาศใจไงก็ใช่ไหม จัดจริงเห็นในมึงอยากจี้ไปตรงอื่นนะน้องอ้อยใจนี่มันอย่างเด็กแรงถึงมึงมันแก่แล้ว แก่แล้วมึงก็จะไม่มึงรู้เปล่ากูแก่หัวเก้าไม่แก่อ๋อคนเราอ่อนอาจจะแก่เรายังมาได้กันเต็มที่ผมนะ แต่ว่าลดลมดูกูสมบูรณ์ ถ้าเคยได้เป็นกิ๊กเลยจะไม่เสียรักเลย ใช่เพราะพี่ต้องจะเน้นนักแต่เรื่องไอ้จิกไอ้จักกับปูนปูนนะ เดี๋ยวแรงกูยังแข็งมันปูนนั่นแหละกูจะปูนปูนในตึงตานี่ อย่างนี้ ผมไม่กลัวเลยกว่าป้ากูเตะว่าข้าวนี่กันนะกูหลายกว่างไม่จะปลองก็ ใช่เป็นเพื่อเตะว่าได้ข้าวในกันนะกูเป็นเซอร์ครีมตาหน้าข้าว ล้านจ้าว่าปนี้ตะลุงต้องถ้าตึงอยากให้หน้าข้าวสดใสตึงต้องใช้ครีมใช้ครีมเฮ้อกูเป็นเซอร์ครีมตาหน้าข้าว เสร็จแล้วปวดตาคืนนั้นกูนอนนะแกนะปัดลมก็ไม่กวยก็ดับร้อนกว่าป้าตึงนอนไรหัวปลานมอน ยกขึ้นเลยว่าเจ้าครีมเตะหน้าได้ไปโยบนว่ามัดก้าวปรีทั้งว่าเลยหันอื้อเห็นหน้าอย่างดำปีอยู่เลยว่าครีมไปโยเตะว่าแม่ตา คืนเจือได้มึง ไอ้มึงเจอเตะน้อยครีมตาหน้าเข้ากูเจอเตะเย็น เห็นนั่นก็เตะเย็น เตะกูเพื่ออะไรเตะกูก็หยิบที่จะบุ้งที่มีพนักงานเจ้าเจ้าหนังอยู่เตะก็ตื้ออยากเย็นอยากไม่เป็นมันตีเด็ก ก็อยากอะไรก็โตมันก็อยากเซรุ่มเซรุ่ม อันว่ายาที่ดูแล้วแหละโต เซรุ่มมัน พ่อพ่อก็ตั้งเป็นในมาโยวัด ทีนี้อ้อยใจในมันเรียนศึกษาวิชาค่ะเอออันแรกตรงมีไว้สักคนในวัดที่คุณไหนเลือกไว้สักคนแต่พอใจได้ กับท่านอาจารย์ผมจะก็ บอกท่านอาจารย์ไปคิดว่าผมนี่อยากจะก็คุยกับน้องสาวนี้เป็นการส่วนตัวเพื่อเราจะได้สัมพันธไมตรีที่ดี การแต่น้องสาวนี้มาอยู่ในวัดเรายังไม่ได้เล่นกันตี ก็อ้อยใจเธอจะคุยกับเขาไหม
คุยได้จ้ะ
เอองั้นไปคุยจะได้รู้จักกันมั้งนะทิศรวมอาจารย์กัน
ค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ
เออสวัสดีครับ
ค่ะ
น้องชื่ออะไรกับน้องอ้อยใจ ตามปลือแกปริ้นน้องออกหน่อย
น้องชื่ออ้อยใจไงล่ะ
น้องเจอใจใช่ไหมน้อง
ค่ะคุณชื่ออะไรจ๊ะ
พี่ชื่อทอง
ชื่อทอง
ครับ
นามสกุลอะไรจ๊ะ
ตู้ตัวไทย ไอ้ตัวมู วักจิมจะไม่ตัดเลย
คนที่หัวโล้นนั้นชื่ออะไรจ๊ะ
ไอ้เรื่องก็น้อง
คนที่หัวโล้นนั้นชื่ออะไร
ไม่แก่ไปติ่งน้องเอ้ยนี่
ชื่ออะไรจ๊ะ
พี่ชื่อแก้วนามสกุลไม่แกล้วรักเธอครับ ระวังนะ นามกุลกันมาเบี้ยนกูแต่งอะไรไปกูดืน นามกุลเปรตเลยแกเปรตเปรตแบบนี้ตัว คนเรามันต้องไว้กันมั่งเลย รู้ไหมว่าปลาบองนี่ก็ชอบใช่ไหม บองเคยหรือที่ชอบบองอ้างกูชอบ กูสู้ก็กินบองวัวกันไป อย่าให้ลำนะกูรอมต้องรู้กันดูจากเตะใช่ไหมใช่ไหม กูจับกูต้นได้แล้วกูปักที่กตะวัน
ชื่อทอง
กับชื่อทอง
คนนอน
ไปเจอแก้ว
ค่ะ
ครับ
คนหลังชื่ออะไรจ๊ะ
ผมคนจีนมันจะบูบ้านเรา ว้าว
คุณนี่จีนเลยจ๊ะ
กับคนจีน
ชื่ออะไรอ่ะ
หวังแกงเหลือ เจอเงาก้องคนนี้
ชื่ออะไรนะจ๊ะ
หวังแกงเหลือ
มาจากไหน
เมืองตุงยัง มาแต่เมืองตุงยัง ร้อยเกิน
ทีนี้พี่โถนี่บ้านเดิมอยู่ที่ไหนจ๊ะ
กับบ้านเดิมผมเอ็ดบ้านเดิมจริงๆแล้วเอ็ดอยู่ติดสุราษฎร์
สุราษฎร์
ครับ
นี่ทำไมสำเนียงเป็นอย่างนั้น
มาไปได้เมียนอยู่สงขลา
อ๋อ อยู่สุราษฎร์
กับอยู่สุราษฎร์เพื่อนตะมันอยู่ที่ข้างโรงพยาบาลสุราษฎร์
โรงพยาบาลที่ไหนอะ
เอ็ดโรงพยาบาลยืนปลิด
อะไรนะคะ
โรงพยาบาลยืนปลิด เรื่องราวโรงพยาบาลยืนปลิดนะข้ามเตียนะ ข้ามเตีย ขึ้นรถไปบอกว่าไปโรงพยาบาลยืนปลิดบนวงอีไต ข้ามเตียข้ามเตียปากยืนปลิด กวนไม่หนา ที่ดีกันที่ว่าไอ้โต้เป็นคนสุราษฎร์ มึงเตะไหมโต้มันกูไม่เตะกูมาแดงเถื่อ ไอ้กูไม่รู้ที่ว่าไอ้ประวัติสุราษฎร์นี่ใจก็ได้เรียกสุราษฎร์ คือกูก็ไม่รู้เพื่อแกเกก็เรียกสุราษฎร์คือมันไม่เตะมาเตะไปจะไม่คนก็ว่าคนเจ้านาคนนี่นะไปก็เมียแกนอนแกสุราษฎร์ พอไปตึงเจ้าว่าเจ้าบ่าวเจ้าเจ้าวันตังตินไว้ลังเดียวแก้หนังไม่พอโบขบวนกันมากพอเจ้าเบ้าพอเจ้าเจ้าจะเดินเวียนโมเก่งกันอยู่แค่นี้พอเจ้าเจ้าบัดจี้เลยมาตึงกันแรงกับพอเจ้าเบ้าแรงกับบูแกงที่มากับพอเจ้าเบ้าแล้วถ้าว่าไม่ตีหนังกันจูตักราดเลยนะจูราดเลยจูราดก่อนนะอันนี้ก็อยากจูราดกันตั้งแต่บัดนั้นอันเยอะ รู้ประวัติหนาดินแล้วกูไม่เคยรู้ จริง นี่ปะนี่แกเอออันนั้นก็อยากจูราด มันนั่นปะนั้นเลยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงมันมีประวัติเป็น